ครับผมสวัสดีครับพบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับเนาะ ครับผมอันนี้ก็ อีกหลังหนึ่ง แถวแถวอำเภอฝางนะครับเนาะก็ เป็นอาคารโล่งๆ เป็นเขาเรียกอะไรโบสถ์หรือโบสถ์คริสเตียนอะไรประมาณนี้ครับผมไม่แน่ใจ ครับก็ได้มาทำการวางท่อระบบไฟ ก็แนวทางครับจากหน้างานจริงเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันว่าทำยังไงวางท่อแบบไหนอะไรประมาณนี้ครับครับผม ครับผม นี่ก็คือข้างใน ในเขาเรียกในห้องครับเนาะ เป็นเขาเรียกอะไรเป็น เป็นโบสถ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ข้างหน้าจะมีเวทีครับเนาะ เวทีข้างหน้านู้นนะครับเนาะ นะครับ เนาะ แล้วก็ข้างหลังเป็นชุดควบคุม ตู้ control กับชุด mix เครื่องเสียงทุกอย่างทุกอย่างอยู่นี่หมด ก็นี่คือแนวทางในการทำท่อนะครับ การวางท่อครับเนาะจากหน้างานจริง ย้ำนะครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับ อันนี้คือลักษณะระบบฝ้าอ่าไม่ใช่ระบบดิเขาเรียกอะไรการวางฝ้าของเขา ดาวไลท์ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสิบห้าดวงนะครับ เป็นดาวไลท์แบบฝัง นั่นคือการวางท่อไฟ ให้ดูการแนวทางในการวางท่อนะครับว่าวางท่อประกับอะไรยังไง สังเกตนะครับ ผมจะไม่ได้เอา ท่อไฟของผมวางพาดกับซีไลน์ ของฝ้าเลยนะครับเนาะ ผมไม่ได้พาดเลยนะครับ ผมไม่มีช่างไฟคนไหนนะครับเนาะที่ว่าเอา เอาเอาท่อไฟแล้วไปพาดกับ โครงซีไลน์โครงฝ้าของเขา เนาะมันดูละเกะละกะไม่ไม่ไม่สวยด้วยประมาณ คือให้ดูการวางท่อไฟนะครับเนาะระบบวางท่อไฟผมจะวางไปกับ โครงโครงสร้างของเหล็กข้างๆอาคาร นะครับเนาะ แล้วก็มาหาจุดพักจุดพักใหญ่ ครับเนาะ ทุกอย่างจะวางกับโครงสร้างใหญ่หมดเลยผมไม่ได้ยุ่งกับ อ่าเขาเรียกอะไรโครงสร้างของฝ้าเลยนะครับนะครับเนาะ ส่วนข้างล่าง ก็เป็นลักษณะฝังบล็อก ฝังเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ฝังไว้ก่อนแล้ว ฝังไว้ก่อนที่เขาจะฉาบแล้วนะครับเนาะ ให้ดูแนวทางการวางท่อไฟเฉยๆนะครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุดด้วยย้ำนะครับ นะครับเนาะก็โครงสร้างที่ดีคือโครงสร้างของบ้าน เราอย่าเอาท่อไฟของเราไปวางพาดกับโครงสร้างของซีไลน์เลยจะดีกว่า มันดูไม่สวยและดูเกะเกะละกะด้วยดูไม่เรียบร้อยอะไรประมาณนี้ครับเนาะ ก็อันนี้ก็ยังไม่เสร็จดี เดี๋ยวรอเสร็จดีครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับเนาะ นะครับเนาะก็เป็นแนวทางในการทำนะครับไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะ ถ้าไม่ถูกตาหรือไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะครับเนาะ แค่แนวทางในการทำการวางท่อระบบไฟเฉยๆนะครับเนาะ นะครับเนาะก็ ยังไม่ได้วางสายนะครับยังไม่ได้สอดสายแค่ทำท่อกันอยู่เนาะ อาจจะมีท่ออ่อนอะไรบ้างที่หลบมุมไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับตามหลักท่ออ่อนนี่ ถ้าไม่ใช้ได้ยิ่งดีนะครับ ไม่จำเป็นก็อย่าใช้เนาะแต่อันนี้มันต้องใช้เนาะ แต่อีกอย่างหนึ่งเป็นฝ้าลักษณะฝ้าฝ้าตาย สวิตช์ไม่ได้ด้วยทุกอย่างคือถ้าปิดฝ้าแล้วไม่มีช่องขึ้นครับหมดสิทธิ์ เนาะไม่มีช่องขึ้นเลยสวิตช์ไม่ได้ ก็ การทำก็ต้องทำให้ถูกต้องตามมาตรฐานการไฟฟ้านะครับเนาะ เอ่อแล้วก็ต้องเป๊ะๆไม่มีคำว่าผิดพลาดเด็ดขาด แล้วก็ก็แนวทางครับผมยังไงก็ ฝากติฝากชมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ